We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถเก๋งสุดประหยัดนะครับ สมรรถนะดีๆนะครับมาแนะนำกันอีกแล้วนะฮะกับเจ้าคันนี้เลย Mercedes-Benz E300 Bluetec Hybrid นะผมเป็นโมเดล W212 Facelift นะครับมากับรหัสรุ่นย่อย AMG Dynamic นะผมก็จะได้ชุดแต่งที่เป็นแบบ AMG นะทั้งภายนอกภายในนะผมแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.1 ลิตรนะครับก็คือจะมีเครื่องยนต์ดีเซลที่มีสาร AdBlue นะผมที่เขาเรียกว่า BlueTEC นะครับผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นระบบไฮบริดนะแล้วก็เจ้าโมเดลนี้เนี่ย มีดราม่าเยอะมากๆนะครับผมมีดราม่าเยอะมากหลายๆท่านคงจะเคยเห็นเคยอ่านเคยได้ยินมานะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่ามันมีดราม่าอะไรกันนะผมและ คันนี้เนี่ยจะมีจุดด้อยอะไรบ้างนะผมจะไม่บอกจุดดีนะเพราะว่าจุดดีหลายๆท่านเขารู้กันอยู่แล้วนะผมว่าเขามีจุดดีอะไรแต่ผมจะมาบอกจุดด้อยนะผมว่าถ้าคุณสนใจรถคันนี้เนี่ยคุณต้องรับอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับผมคันนี้ Mercedes-Benz E300 Bluetec Hybrid AMG Dynamic W212 Facelift นะครับตัวรถปี 2015 เลขไมล์ 105,000 กิโลเท่านั้นเลขไมล์ไม่เยอะนะ 100,000 กับอีก 5,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของราคาจำหน่ายณตอนนี้อยู่ที่ 1,149,000 บาทนะครับผมซึ่ง Mercedes-Benz E-Class ปี 15 ซึ่งปีก็ไม่ได้ลึกมากราคาอยู่ที่ล้านต้นๆนะครับเป็นตัวท็อปสุดหลังคาแก้วนะการชุดแต่ง มาพร้อมชุดแต่งแพ็กเกจ AMG มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแต่นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะที่สนใจนะครับผมมาฟังจุดด้อยกันก่อนนะครับผมในจุดด้อยของเจ้าโมเดลนี้ที่มีดราม่าเยอะๆก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดนะไม่ใช่แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาเนี่ยนะครับคือมันมีข่าวว่า มีเจ้าของรถคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเคลมแบตนะผมและมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 800,000 บาทซึ่งเอาจริงนะ ราคาที่ผมไปเช็คมาเนี่ยของเจ้าโมเดลนี้นะครับผมค่าแบตเตอรี่ไฮบริดนะ ประมาณที่ 160,000 จนถึง 200,000 บาทเท่านั้นเองนะ ราคาแบตเตอรี่ของเขาที่เป็นลิเธียมไอออนนะฮะแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาเนี่ย ราคาไม่ถึงที่เป็นข่าวนะผมแค่160,000ถึง200,000 บาทเท่านั้นเองนะผมไม่ว่าจะเป็นอู่ข้างนอกหรือว่าศูนย์บริการเนี่ยศูนย์บริการอาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็เขามีรับประกันให้เพิ่มเติมนะครับราคาไม่สูงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านกังวลนะครับผมในเรื่องของกล่องควบคุมเกียร์นะคือมันเป็นข้อผิดพลาดทางการออกแบบทางวิศวกรรมนะผมเพราะว่าไอ้กล่องควบคุมเกียร์เนี่ยมันดันไปอยู่ใต้เกียร์ซึ่งมันมีความร้อนสูง มีความร้อนสะสมเยอะนะผมมันเลยเสื่อมไวนะครับคือค่าเปลี่ยนอะไหล่ชุดนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-70,000 บาทนะครับผมในส่วนของกล่องควบคุมชุดเกียร์ตรงนี้นะอันนี้ก็คือเป็นจุดด้อยของเขาเลยนะหลักๆนะครับผมแล้วก็ราคาที่ผมไปเช็คเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ของเขาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 200,000ถึง 250,000นะฮะที่ผมไปเช็คมานะก็คือเป็นตัวควบคุมการจ่ายไฟอะไรพวกนี้นะครับผมในส่วนของระบบไฮบริดนะอันนี้ที่ผมไปเช็คมานะครับลองตัดสินใจดูแล้วกันนี้มาบอกให้ฟังนะผมเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับอ่ะนี่ก็คือจุดด้อยหลักๆของเขานะผมส่วนข้อดีเขามีเยอะแยะเลยนะผมเรื่องของการขับขี่ช่วงล่าง ความหรูหราภายใน ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาเต็มนะผมทีนี้เรามาดูนะครับ สภาพโดยรวมคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะผมเริ่มจากที่ด้านนอกของเขาก่อนนะในส่วนของด้านนอกเนี่ยคันนี้เป็นรถสภาพแรกเข้ายังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานหรือว่าล้างอะไรทั้งนั้นนะคือยังไม่ได้มีการขัดสีนะผมสีของเขาเนี่ยก็จะมีคราบด่างในส่วนของคราบน้ำฝนคราบฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับผมในส่วนของสีสันเนาะเดี๋ยวเอามาลงน้ำยามาขัดเคลือบสีเนี่ยจะเงากว่านี้นะอันนี้มันยังมีแบบคราบสกปรกอยู่นะผมแต่ว่าในเรื่องของรอยเบียดรอยเฉี่ยวนะครับผมรอยบุบต่างๆเนี่ยไม่มีนะ สภาพสวยๆนะผม สีเดิมๆนะฮะเนี่ยสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมก็มีแค่ความสกปรกของเนื้อสีเท่านั้นเองนะครับไฟหน้าโคมใสๆนะผมทั้งคู่เลยทั้งสองฝั่งนะผมโคมใสๆเป็นไฟหน้าอัจฉริยะเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับดีมากๆนะผม Intelligent Light System เนาะมี Parking Sensor กระจัง AMG กันชนหน้า AMG นะครับ สวยนะผมเรื่องของความสวยงามนี่สวยมากๆสำหรับเจ้า W212 Facelift เนาะด้านข้างสวมใส่ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับผม เป็นล้อแม็ก 5 ก้านคู่ AMG นะครับผมยางที่ใส่เนี่ยเป็นยางเรเดียลธรรมดาไม่ใช่ยางรันแฟตในโมเดลนี้เนี่ยยางของเขายังเป็นยางแบบธรรมดาอยู่นะครับผมแต่ด้านหลังเขาไม่มีชุดยางอะไหล่ให้ เป็นชุดปะยางฉุกเฉินมีในส่วนของปั๊มลมไฟฟ้ากับน้ำยาปะยางให้นะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นก่อน facelift ที่เป็นไฟสีก้อนเนี่ยเขาให้ยางอะไหล่มานะครับผมไอโมเดลนั้นน่ะดีมากๆนะครับแต่พอมาเป็นโมเดลนี้เนี่ยโมเดลใหม่ๆเนี่ยเขาเหมือนกับเอายางอะไหล่ออก แล้วก็ให้ชุดปะยางมาแล้วผมแล้วก็โมเดลถัดไปที่เป็น W213 ก็จะเป็นยางรันแฟตแล้ว นะอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะครับผมคือการเปลี่ยนยางของรุ่นนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็น run flat นะเป็นธรรมดาเนี่ยแหละนะประหยัดงบประมาณในการเปลี่ยนยางนะผมในส่วนของซีรีส์ยางด้านหน้าด้านหลังก็ไม่เท่ากันเพราะว่าเขาเป็น AMG นะผมคือหน้ายางของด้านหลังจะกว้างกว่านะผมหน้ายางด้านหน้าเนี่ยมันแค่235เองนะ235เนี่ย235 40 18นะผมส่วนด้านหลังเนี่ยมัน265นะครับคือความหน้ายางความกว้างหน้ายางไม่เท่ากัน เพื่อประสิทธิภาพ การขับขี่ที่ดีนะครับผมนี่ก็คือสเปคของยางเนาะดิสเบรกมีร่องเจาะรูนะครับปั๊มเบรกมีคำว่า Mercedes-Benz ตามสไตล์ AMG นะฮะอันนี้ก็เข้ามาให้นะครับผมกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะครับ พับเก็บให้แบบนี้นะครับผมมาเวลาเปิดก็สวมปุ๊บไม่ยังไม่กางออกนะ ต้องเปิดประตูก่อน นะผมกระจกมองข้างก็จะกางออกให้อัตโนมัติแบบนี้นะผมอันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายที่เขาให้มาเนาะด้านบนไฮไลท์ของ AMG คือหลังคาแก้ว นะครับเขาให้หลังคา Panoramic Glass Roof มานะผมเป็นกระจกทั้งบานเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็การดีไซน์ด้านข้างก็สไตล์ AMG เนาะสวยๆอยู่แล้วนะครับผม ด้านท้าย ไฟท้าย LED นะครับผม โลโก้ E 300 นะครับผม Bluetec Hybrid นะฮะนี่เขาก็มีให้นะครับผม Parking Sensor มีกล้องมองหลัง มีกล้องรอบคันนะคันนี้ผมลืมบอก เขามีกล้องรอบคันนะครับ มีกล้อง 360 องศานะครับ เพราะว่าตัวโมเดลของเขาปี 2015 แล้ว ถ้าเป็นโมเดลแรกๆ ปี 2013 ไปปลายปี 2014 อย่างเงี้ย เขาไม่มีกล้องรอบคัน เขามีแค่กล้องมองหลังนะครับ แต่พอมาเป็นปี 2015 แท้ๆ เนี่ย เขาได้กล้องรอบคันนะผมก็เพิ่มความปลอดภัยอีกเนาะ มีในการเตะ kick sensor ฝาท้าย นะครับ นี่แต่เปิดแรงมากเลยนะ ฝาท้ายเขาเปิดแรงมากนะครับผมเป็นฝาท้ายที่มี kick sensor นะผมในการเปิดนะครับ แล้วก็พื้นที่การเก็บของเนี่ยเก็บได้เยอะ เพราะว่า ในรุ่น E 300 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดไม่ได้อยู่ด้านหลังและไม่ได้อยู่ใต้เบาะนะ อยู่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมเนี่ยพื้นที่การเก็บของมีเหลือเฟือ นะครับมีให้เยอะแยะเลยไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วก็ด้านล่างอย่างที่บอกคือเป็นชุดปะยาง เห็นนะก็จะมีปั๊มลมไฟฟ้ามีน้ำยาปะยาง น้ำยาเคลือบยางนะครับผมแล้วก็ตัว ฮุกเอาไว้ลากจูงนะเวลารถมีปัญหาที่นี่ก็จะมีให้นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นกล่องใส่ของเนาะประมาณนี้นะครับผม นี่นะนี่คือพื้นที่การเก็บของเก็บสัมภาระนะครับเวลาปิดเราเตะก็ได้นะเตะก็ได้หรือจะกดปุ่มก็ได้เตะให้ดูนะฮะ นี่นะเดี๋ยวเขาจะลงมาแบบนี้ ไม่ค่อยไฮโซเท่าไหร่นะเวลามันลงเวลามันเปิดนะครับค่อนข้างรุนแรงเลยนะโอเคนะครับผมสำหรับภายนอกนะครับสีสันเนี่ยก็อย่างที่บอกคือมันจะมีแบบคราบสกปรกเนี่ยคราบน้ำฝนคราบขี้โคลน นะเดี๋ยวต้องเก็บงานให้นะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 2.1 ลิตรเทอร์โบนะครับผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังรวมอยู่ที่ 231 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 590 นิวตันเมตร ซึ่งมันเยอะและมหาศาลมากๆนะครับผมสำหรับรถเก๋ง1คันนะไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะผมแต่ให้พละกำลังมาแบบเหลือเฟือเลยนะครับผมอัตราการเร่งต่างๆเนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเป็นห่วงอย่างเดียวคือเรื่องของการตัดต่อกำลัง นะเครื่องยนต์มาเป็นมอเตอร์มอเตอร์ไปเป็นเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีอาการกระตุกมันจะไม่เหมือนฝั่งญี่ปุ่นนะครับที่เวลาเขาตัดต่อกำลังระหว่างเครื่องยนต์มามอเตอร์เนี่ยมันจะ smooth มันจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีรอยต่อนะผมแต่เจ้าคันนี้เนี่ย เวลามันตัด กำลังจากเครื่องยนต์มาเป็นมอเตอร์มันจะมีอาการกระตุกนิดนึง หรือจากมอเตอร์มาเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเราจะรู้สึกได้แล้วผมและเสียงเครื่องยนต์จะค่อนข้างดังนะในรุ่นนี้เสียงเครื่องยนต์เขาค่อนข้างดังนะครับผมดังในที่นี้คือดังเข้าห้องโดยสารเลยนะดังแบบว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอะนะหรืออยู่ข้างนอกก็ตามเนี่ยตกใจเลยนะเวลามันตัดเป็นเครื่องยนต์นะมันเหมือนกับ รถกระบะย่อมๆนะอันนี้ผมบอกเลยนะครับผมก็คือทำไมถึงต้องบอกไม่อยากขายเหรออยากขายแหละแต่ว่าบอกให้เป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจนะฮะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนขายก็ไม่ค่อยบอกนะครับผมอันนี้ก็บอกกันเพราะว่าคุณผู้ชมกับผมเนี่ยก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันนะเราก็พามาชมรถนะครับผมอ่ะนี่ก็คือสเปคของเครื่องยนต์ของเขานะครับผมและไอ้แบตเตอรี่ไฮบริดที่เป็นลิเธียมไอออนเนี่ย เจ้าโมเดลนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ เนี่ยด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง นะครับผม นี่ก็คือการจัดวางนะครับการออกแบบทางวิศวกรรมของ Mercedes-Benz เนาะแล้วก็อีกจุด bug ที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปเนี่ยตัวกล่องควบคุมเกียร์นะครับผมมันดันไปอยู่ด้านล่างลูกเกียร์ ทีนี้มันก็เกิดความร้อนสะสมนะพอมันมีความร้อนสะสมไอ้กล่องเนี้ยมันก็จะเสื่อมสภาพไวกว่าปกตินะครับผมอันนี้ก็คือเป็นจุดบั๊กนะครับผมซึ่งไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรเขาได้นะครับผมเป็นงานออกแบบของเขาเนาะอันนี้ก็บอกกล่าวกันนะครับอ่ะทีนี้โครงสร้างล่ะ คันนี้โครงสร้างสวยๆนะครับผมฝากระโปรงนะฮะสวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมไล่ขึ้นไปด้านบนนะฮะซีลฝากระโปรงรวมถึงเม็ดอาร์คเม็ดยึดอะไรต่างๆเนี่ย สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะครับผมไม่มีชนหนักนะคันนี้ไม่มีความไม่มีชนกระแทกด้านข้างนะครับผมโครงสร้างสวยๆนะครับผมไล่มาถึงคานด้านหน้าสภาพดีสภาพสวยมากๆนะครับผมและคันนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องที่ว่าที่ผมบอกมานะว่ารถมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับผมคันนี้สภาพค่อนข้างจะดีเลยนะฮะก็เหลือให้ทางทีมช่างผมเนี่ยเขาเช็ค อีกรอบหนึ่งนะครับผมไปลองขับมาแล้วนะครับผมอัตราการเร่งดีนะครับเร่งติดเท้ามากนะผมแล้วก็ขับแซงเนี่ยสนุกมากนะผมมี sport mode มี manual mode ให้คุณได้ใช้งานนะครับผมแล้วก็ ไอสิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยคือมันไม่ใช่ปัญหาของรถมันเป็นปัญหาที่ผมเอง ในเรื่องของพวงมาลัยมันค่อนข้างเบาไปนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของเบรกนะครับผมเบรกมันจะค่อนข้างเบาๆหน่อยนะครับผมท่านใดที่ไม่ชอบลักษณะแบบเบรกเบาๆพวงมาลัยเบาๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชอบคันนี้นะแต่ว่าต้องมาลองขับดูนะครับผมนี่ก็เป็นสไตล์การขับขี่ของแต่ละท่านนะครับผมบอกกล่าวกันนะฮะบอกให้ฟังนะนี่คือ โครงสร้างด้านหน้านะครับเรามาดู ด้านข้าง นี่ คันนี้เบาะน้ำตาลด้วยสวยนะครับผมจะพาไปดูด้านในเรามาดูโครงสร้างกันก่อน นะฮะนี่เราจะดึงโครงสร้างให้ดูนะครับดึงยางขอบประตูดึงให้ดูนี่ เราก็จะเห็นกับตัวขอบประตูนะครับผมในส่วนของซับในโครงสร้างนะครับคุณจะเห็นอาร์คไฟฟ้านะฮะคุณจะเห็นในส่วนของแผ่นเหล็กเห็นสติกเกอร์ด้านประตูด้านเสานะครับคือมันเป็นของเดิมมันไม่มีการทำสีไม่มีการซ่อมไม่มีการดึงไม่มีการดัดนะครับผมไม่มีการตัดเชื่อมใหม่เนาะ สภาพสวยๆเลย นี่ก็คือในส่วนของโครงสร้างประตูนะครับประตูบานท้ายกันต่อ นี่ ด้านท้ายนะครับผมเราก็ดึงลงมาแบบเดิมเราก็จะเห็นในส่วนของโครงสร้าง นี่นะ ดูนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆ ไม่มีการชนกระแทกไม่มีการซ่อมแซมตัวถังนะครับผมเม็ดอาร์คในแต่ละตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมถุงลมด้านข้างถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยตรงนี้แถวๆนี้มันจะมีถุงลมอยู่นะผมไม่มีร่องรอยของการระเบิดไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมนะครับผม ก็คือเป็นจุดที่สังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับนี่คือในส่วนของโครงสร้างของเขานะผมโดยรวมคันนี้เนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับผมทั้งภายนอกที่ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยเบียดรอยบุบนะครับ ภายในในส่วนของโครงสร้างก็ไม่มีร่องรอยของการตัดเชื่อมไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมนะครับผมโครงสร้างเนี่ยสวยเลยนะผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านในกันนะว่าเป็นยังไงเบาะสภาพเป็นแบบไหนตามเลยครับ เรามาต่อที่ด้านในนะครับผมของเจ้า E300 Bluetec Hybrid AMG นะผมคันนี้เป็นแพ็กเกจการตกแต่งแบบ AMG นะผมซึ่งคุณจะได้ในส่วนของพวงมาลัยนะผมที่เป็นพวงมาลัยแบบท้ายตัด2-3 ก้านสปอร์ต AMG แบบนี้นะผมแล้วก็ตัวเบาะนะผมซึ่งปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นภายในสีดำนะ แต่คันนี้เป็นภายในสีดำน้ำตาลนะครับผมตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาลซึ่งหาได้ยาก ผมบอกเลยนะว่าสีนี้หาได้ยากมากๆนะผมเป็นภายในสีดำตัดกับเบาะสีน้ำตาลนะครับผมดูสวยนะดูสวยอีกแบบนึงเลยนะผมอาจจะดูไม่ได้สปอร์ตจ๋าอะไรมากแต่มันดูมีความหรูหรานะครับผมมันดูมีความน่าใช้มีความน่าสนใจนะครับสภาพเบาะสวยๆนะครับผมมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับผมในส่วนของหนังเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเนาะอายุของเขาก็7 ปีแล้วนะครับผมก็จะมีรอยแบบแตกลายงานนิดนึงของสภาพหนังนะผมแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับสภาพสวยๆแล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยของ สวิตช์กระจกอะไรพวกนี้นะผมที่ปกติแล้วในโมเดลนี้มันจะชอบลอกใช่ไหม คันนี้ ก็มีลอกบ้างแค่ นิดเดียวไม่ได้เยอะนะผมในส่วนของฝั่งคนขับเนาะแต่ฝั่งคนนั่งข้างหรือว่าตรงคอนโซลด้านหน้าเนี่ย รอยถลอกไม่มีเลยนะครับหรือว่าปุ่มที่พวงมาลัยก็ตามเนี่ยมีแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมคือโดยรวมเนี่ยสภาพโคตรสวยเลยคันนี้นะผมทั้งแดชบอร์ดด้านหน้าที่เป็นหนังตัดเย็บเดินด้ายเนี่ย ก็สภาพสวยๆใหม่ๆนะครับผมมานี่ก็คือในส่วนของวัสดุการตกแต่งนะครับผมของคันนี้เนาะว่ามันไม่มีรอยถลอกรอยลอกล่อนหรือว่ารอยชำรุดเสียหายนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันออปชันที่เขาให้มาก็ให้มาครบครันนะครับผมนะอย่างในตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอนะครับผมซึ่งขนาดมันไม่ได้ใหญ่แต่ว่ามันสามารถที่จะดูแผนที่นำทางได้นะครับผมเขามีแผนที่นำทางนี่เป็นหน้าจอ command นะครับผมนี่แผนที่นำทางนะผมที่ใช้ในประเทศไทยได้เพราะว่ามันเป็นรถศูนย์ไทยนะครับผมก็สามารถที่จะใช้แผนที่ในประเทศไทยได้หรือเราจะเชื่อมต่อบลูทูธ telephone บลูทูธ audio ฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะผมก็สามารถที่จะฟังได้นะผมหน้าจอก็แสดงผลเป็นกล้องมองหลังด้วย นะครับ คุณก็จะเห็นว่ากล้องมองหลังของเขาเนี่ยภาพมันก็ไม่ได้คมชัดอะไรมากแต่ก็ มองรู้เรื่องนะมองรู้เรื่องเห็นรอบคันด้านนอกนะผมไอ้ที่ปิดมันสีดำอยู่เพราะว่าเราเปิดประตูอยู่นะครับมันก็เลยมองไม่เห็นเนาะเนี่ยนะคือถ้าเราปิดประตูมันก็จะเป็นกล้องรอบคันเลยนะผมเอาไว้ดูสภาพแวดล้อมรอบคันแล้วก็กล้องมองหลังนะครับเพื่อที่ว่าจะดูด้านท้ายเวลาเราถอยจอดเนาะก็ถือว่าให้ฟังก์ชันมาครบนะถือว่าโอเคเลยนะผมมีกล้องรอบคันเนาะแล้วก็ระบบเครื่องเสียงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของ Harman Kardon นะครับตัวท็อปสุด AMG คุณได้เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับเสียงโคตรเพราะนะผมเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมมาแบบครบๆนะผมกลมกล่อมมากๆไม่ได้แบบทุ้มจนอุดอู้ฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าแหลมจนบาดแก้วหูนะครับผมเนี่ยเขาให้มาแล้วมีโลโก้ Harman Kardon อยู่ตรง ลำโพงด้านข้างด้วยนะถือว่าโอเคเลยนะครับผมแล้วก็มี Paddle Shift นะเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ได้เพราะว่าเป็น เกียร์7 speed นะฮะ 7G Tronic Plus มี Sport Mode มี Manual Mode นะครับผมถ้า Manual Mode คุณสามารถที่จะ change เกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมคันเกียร์อยู่ทางด้านขวาคนขับนะฮะมี Cruise Control ที่สามารถตั้ง limit ความเร็วได้พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางไฟฟ้านะผมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็ปรับไฟฟ้ามีที่ด้านหลัง แล้วก็เวลาเรา เซตตำแหน่งทุกอย่างให้มันโอเคกับเราแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ memory นะผมทั้งตำแหน่งพวงมาลัยกระจกมองข้างตำแหน่งเบาะเนี่ยให้เป็นของเราได้นะผมถือว่าโอเคมากๆนะนี่ก็คือออปชันที่เขาให้มานะครับผมนะและส่วนของการตกแต่งเนี่ยคุณก็เห็นแล้วเนี่ยมันมีนาฬิกาอนาล็อกนะผมมีช่องใส่แผ่นนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้ปกติมีม่านไฟฟ้านะผมมีแอร์3โซนนะครับผมในรุ่น AMG คุณได้แอร์3โซนด้านหน้าปรับแยกซ้ายขวาด้านหลังปรับแยกจากด้านหน้ารวมทั้งหมดแล้วเป็น3โซนนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะนี่นะแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลสวยงามนะครับผมปุ่มต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์อย่างที่บอกไม่มีถลอกนะ นี่ลงมาก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะครับเป็น controller สำหรับหน้าจอนะครับผมนี่ยังเป็นแบบเวอร์ชันแรกๆอยู่อาจจะใช้งานไม่สะดวกสบายมากนัก นะครับแต่ก็ใช้งานได้นี่นะ ควบคุมนะผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น โหมดควบคุมนะครับ Sport Manual แล้วก็ตัว E ก็คือโหมด normal นะครับผมก็จะมีให้คุณได้เลือกขับ นะมีเก๊ะใส่ของนะครับด้านใน นี่นะอาจจะสกปรกนิดนึงเพราะด้านในเป็นกำมะหยี่นะผมทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ผมก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะผมนั่งแล้วหัวเข่าติดไหม ตามด้านหลังครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะครับผมคือพื้นที่เนี่ยมันเหลืออยู่แล้วนะครับผมเพราะว่างานออกแบบของเขาเนี่ยทั้งตัวเบาะเอยทั้งพื้นที่เข่าเอยเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้มันมีเหลือนะครับผมอย่างด้านหลังเนี่ยมันจะมีรอยเว้าเห็นไหมเป็นรอยเว้าสำหรับหัวเข่าเรานะผมเวลาเราวางขาเนี่ยหัวเข่าเราก็จะไม่ชนกับเบาะด้านหน้านะครับผมแล้วก็ เบาะนะผมก็จะเป็นแนวแบบ slope ไปด้านท้ายนะผมเพื่อที่ว่าพื้นที่ศีรษะเราจะมีนะครับผมเวลานั่งเราก็เหมือนกับจะหงายหลังเล็กน้อยนะผมแต่ตัวเบาะเนี่ย ผมมองว่ามันเล็กสำหรับผมไปนิดนึงนะครับผมทั้งตัวพนักพิงทั้งตัวที่รองนั่งนะผมมันดูเล็กไปสำหรับผมนะแต่ถ้าคนที่ตัวเล็กๆตัวไม่ได้ใหญ่เท่าผมเนี่ยอาจจะนั่งได้สบายนะครับผมแล้วก็ด้านบนจะเป็นหลังคากระจกนะครับมีม่านบังแดด ให้นะถ้าสมมุติว่ามันร้อนนะผมแต่ว่าถ้าเราขับแบบ กลางคืนช่วงยามเย็นเราอยากจะดูแบบ ด้านนอกดูท้องฟ้านะครับผมต้องการรับแสงแดดอะไรอย่างนี้นะก็เปิดได้แบบนี้นะผมก็จะเป็นกระจก2ตอนเนาะด้านหน้าก็สามารถที่จะสไลด์เปิดรับลมได้นะผมแต่ด้านหลังเปิดไม่ได้นะ ด้านหลังเปิดไม่ได้นะผมเขาฟิกเอาไว้เนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็มีแอร์ตอนที่3นะผมปรับแรงลมได้แยกจากด้านหน้าปรับอุณหภูมิได้แยกจากด้านหน้าซึ่งตรงนี้ผมถือว่ามันดีมากๆเลยนะแล้วก็มันไม่ได้มีช่องแอร์แค่ตรงนี้นะเป่าลมออกมาเนี่ยไม่ใช่มีแค่ตรงกลางนะมีตรงเสาด้วยนะครับตรงเสา B เนี่ยเห็นไหมมันมีช่องแอร์เป่าลมออกมานะผมเพื่อกระจายแรงลมนะค่อนข้างที่จะพรีเมียมหรูหรานะผมแล้วก็มีม่านบังแดดม่านบังสายตาด้านข้างนะครับด้านท้ายเป็นไฟฟ้านะคือ รอบคันอะ ดูดีมากๆนะครับผมดูดีมากๆเลยนี่ที่พักแขนก็มี นะเนี่ยมีที่วางของวางแก้วน้ำนะแบบเนี้ยนะมันดู ราคา1ล้านต้นๆนะแต่คุณได้ออปชั่นแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้สนใจหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องดูแลรักษาอะไรสำหรับรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะเพราะว่าราคามันลงไวมากๆนะผมเพราะไอ้ดราม่านั่นแหละนะผมเรื่องของแบตเตอรี่เอ้ยเรื่องของการขับขี่เอ้ยเรื่องนู่นนี่นั่นจุกจิกนู่นนี่เนาะ ถ้าคุณโอเครับได้เรารู้แล้วว่าไอ้รถคันนี้มันมีจุดบั๊กตรงไหนเราต้องดูแลตรงไหนบ้างเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะผมแนะนำเลยนะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับด้านในนะครับเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้ารถเบนซ์ E-Class คันนี้นะครับผมท่านใดที่กำลังมองหารถสเปคดีๆ ราคาไม่สูงนะครับผมคันนี้เลยนะ E300 Bluetec Hybrid AMG W212 Facelift นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดที่โคตรประหยัด แล้วก็อัตราการเร่งโคตรดีนะครับผมจะขับแซงจะขับในเมืองเขาตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับผมแต่ว่าจะมีจุดที่ผมต้องบอกท่านผู้ชมก็คือในเรื่องของค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างสูง ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ เน้นเรื่องของสมรรถนะ เน้นเรื่องของประสิทธิภาพตัวรถ เน้นเรื่องของความประหยัดน้ำมัน เขาเป็นตัวเลือกที่ดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก๊อฟ54นิวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com